โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับช่อง Red Ruby อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา กินดึก กินดึก ใช่ครับ มาดูกันว่าเรามีอะไรกินบ้าง
สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันในช่วง What we eat at midnight นะคะ เราก็จะมากินกันตอนเที่ยงคืน ไม่ใช่เที่ยงคืนสิ เกือบเที่ยงคืนเพราะเราหิว นี่คือ
ไข่
ไก่ทอดของพิซซ่าแบรนด์หนึ่ง เราจะไม่บอก
พิซซ่าแบรนด์อะไรครับ
เราจะไม่บอกเพราะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรา
บอกก็ได้ครับแต่
พิซซ่าคอมพิวเตอร์แล้วกัน นี่นะมันก็จะ แห้งๆหน่อยเพราะมันก็อยู่มาหลายวันแล้วแต่เราหิวเราก็กินได้เลย
หมดอายุหรือเปล่า
ไปหมด
มีคนกินไก่หนึ่งอัตรา
แอนเดเล
<laughs> มันคู่กันตรงไหนเนี่ย
มา
ไปกินกันครับ โอ้ย แม่มันหนัก
แล้วหน้าฉันก็คือแบบว่า
ลง YouTube วันไหนก็ได้นะคะทุกคน
วิ
<laughs> แล้วแต่จะตัดต่อ
ร้อน เอาจานน้อยมาสิ
ฮอน
มีจานน้อยไหมเกมกินไหม เอาอันนั้นก็ได้ เกมกินไหม
กิน กินรายการอะไรนะ ช่วงอะไรนะ
What we eat at midnight
เดี๋ยวให้พี่มาใส่ซับให้
เอาช้อนกินแล้วกันมันร้อนอ่ะ อ่ะ รับไปไก่ของคุณ
เออ
เอ้า
ไก่ก็ไม่ใช่ตั้งหนึ่งอันเหมือนกัน
อ๋อใช่
ไม่งั้นมันจะไม่ยุติธรรม
อ่ะ กินหมดหรือเปล่าก่อนฮัลโหล ฉันก็จะซวนในนี้แหละ
ไม่น่าจะหมดแหละ
มันกินไปก่อนเดี๋ยวมันก็หมดเองแหละ
ไปกินกัน ถามแลบ
คือเรา
ขี้เกียจตัดทำแลบเอาเองนะ
อุ้ยทำไมช้อนมันยาวจัง
ขอทำแบบใน iPhone แล้วกัน พอดีว่าพวกเราลืมปิดคลิป เราเลยจะมาปิดคลิปตอนนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย